รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปหาผลไม้กินอร่อยๆกันที่จังหวัดลพบุรีกันครับ วางจำหน่ายแล้วกระท้อนหวานของดีลพบุรีที่ได้รับรองมาตรฐาน GI ลพบุรีไม่ได้ดังแค่ลิง แต่ยังมีสิ่งดีๆ ที่ขึ้นชื่อ อย่างกระท้อนหวานที่เป็นของดีขึ้นชื่อ แถมยังมีประวัติศาสตร์ว่ากระท้อนมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน ไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้เลย จังหวัดลพบุรีมาแล้วคงนึกถึงลิง หรือศาลพระกาฬเป็นสิ่งแรกๆ
เป็นไงครับขายปีนี้
แต่เชื่อหรือไม่ว่าลพบุรีจริง ๆ แล้วยังมีของดีเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
แย่เหรอ
ที่พูดชื่อไปแล้วต้องร้องอ๋อ กันแน่ๆ
เหรอ
นั่นก็คือกระท้อนหวานที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดของจังหวัด
เป็นไงขายไม่ดีเลยนะ ไม่ค่อยมีคนแวะซื้อเลย
และได้รับรองจาก GI เรียบร้อยแล้ว
อืม
และตอนนี้เริ่มออกผลวางจำหน่ายกันแล้วที่บริเวณริมถนนสายลพบุรีบ้านแพรก
ออกเยอะยังครับตอนเนี้ย อ๋อแล้วทัน
หากใครที่ใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางดังกล่าว
มีขายไหมเดือนมิถุนา
สามารถแวะอุดหนุนกันได้เลย
ใช่ไหม
เพราะว่าชาวสวนนำผลผลิตมาวางจำหน่าย ขายตรงให้กับลูกค้าโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ทันที่เขา แล้วไปขายที่โน่นอีกหน้าอำเภอ
ในราคาที่เป็นกันเองเริ่มต้นจากกิโลละ 70 บาทลูกใหญ่
อ๋อไม่ได้ไปเหรอ
ๆ ไปจนถึง 4 กิโลร้อย ซึ่งก็ว่าที่นี่ถือเป็นแหล่งผลิตกระท้อนใน 2-3 ตำบลที่ถือว่าอร่อยที่สุดคือตำบลโพข้าวต้นตำบลตะลุง ซึ่งในช่วงนี้ถือเป็นกระท้อนรุ่นแรกที่ออกแล้ว โดยจังหวัดลพบุรีมีชื่อเสียงมายาวนานเรื่องกระท้อน สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกได้เป็นอย่างดี แถมยังมีการยกนิ้วการันตีให้ว่ามีรสชาติดีที่สุดในโลก คือพันธุ์ปุยฝ้าย พันธุ์ทับทิม พันธุ์นิ่มนวล และพันธุ์อีล่า
อ่า
แต่ละพันธุ์มีความแตกต่างกันออกไป พันธุ์ปุยฝ้ายเป็นกระท้อนพันธุ์พื้นเมืองของตำบลตะลุงมีรสหวานเปลือกนิ่ม
ขายดีไหมครับ
และเมล็ดกระท้อนมีปุยเหมือนปุยฝ้าย รสชาติอร่อยเป็นกระท้อนที่จำหน่ายได้ราคาสูงเป็นที่นิยมของผู้บริโภคมากที่สุด
ป้ามาจากไหนครับ
เนื้อจนถึงเปลือกรสชาติหวานนุ่มเปรี้ยวกลมกล่อม
มาซื้อหรือว่ามาเที่ยวแล้วก็ผ่าน
ไม่ฝาด ปุยหุ้มเม็ดหนานุ่มรสหวาน ส่วนพันธุ์ปุยฝ้าย
อ๋อ
อีกพันธุ์เป็นกระท้อนพื้นเมืองของตะลุงเหมือนกัน แต่ว่าก็
อ๋อครับ
มีความอร่อยนั่นกันออกไป
อร่อยใช่ไหม
พันธุ์อีล่าเป็นพันธุ์ที่มีความนิยมของผู้ปลูกผู้บริโภคกันมากอีกพันธุ์หนึ่ง ตลาดมีความต้องการสูง ราคาแพง จะออกดอกและเก็บเกี่ยวช้ากว่าพันธุ์อื่นๆประมาณ 30 วัน ซึ่งนับตั้งแต่ออกดอกบาน ถึงเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาประมาณ 8 เดือน กระท้อนพันธุ์นี้มีผลใหญ่ โดยโตเต็มที่ประมาณ 1.5 กิโลกรัม พันธุ์ทับทิม กระท้อนสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของตำบลตะลุง แต่ไม่ค่อยมีผู้รู้จักมากนัก ความนิยมปลูกน้อยกว่าพันธุ์อื่นๆ ผลเล็กกว่ากระท้อนอื่น 3-4 ลูกกิโล ได้เนื้อแน่น เป็นปุยฟูรสหวาน
หน้าก็มาแล้วเนาะ
หากได้ชิมแล้วจะติดใจไม่แพ้สายพันธุ์อื่นๆแน่นอน ปัจจุบันกระท้อนหวานตะลุงได้รับการรับรอง สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา เมื่อปี 2561 โดยกระท้อนยังสามารถนำมาแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าเป็นสินค้าอื่นๆได้ เช่นกระท้อนแช่อิ่ม กระท้อนลอยแก้ว กระท้อนกวน กระท้อนหยีเป็นต้น ยิ่งใหญ่แบบนี้ก็เพราะตามประวัติศาสตร์แล้วกระท้อนลพบุรีมีต้นกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. 2489 โดยปู่พร้อมยอดฉุน นำต้นกระท้อนจากนนทบุรีมาปลูกในพื้นที่ตำบลตะลุง3สายพันธุ์ ได้แก่พันธุ์ทับทิม พันธุ์อีล่า พันธุ์นิ่มนวล และเริ่มขยายพันธุ์จนมาเรื่อยๆ ซึ่งผลที่ได้
เป็นไงครับครับ
กระท้อนออกมามีคุณภาพดีมาก แถมรสชาติอร่อยหวาน
ไม่เงียบเนาะ
กว่ากระท้อนจากแหล่งปลูกที่อื่นๆ เพราะว่าลพบุรีมีต้นทุน
เป็นบางวันใช่ไหม
ด้านดินที่ดีเหมาะกับกระท้อนมากๆ เพราะริมแม่น้ำลพบุรีเป็นดินน้ำไหลทรายมูล
เยอะยังอ่ะ
ดินทรายหวาน ทำให้ผลผลิตที่ออกมามีรสชาติถูกใจผู้บริโภค จากนั้นจึงเป็นที่สนใจของเกษตรกรนำมาปลูกขยายพันธุ์กระท้อนหวาน ของ3ตำบลในริมแม่น้ำลพบุรีได้แก่ตะลุงโพข้าวต้นและงิ้วลาย นับตั้งแต่นั้นมากระท้อนหวานลพบุรีก็เป็นที่ขึ้นชื่อ และเป็นที่นิยมของผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก เนื่องจากได้คุณภาพมีรสชาติดี และได้รับการการันตีจาก
เนาะใช่ครับ
กรมทรัพย์สินทางปัญญามอบ IG ให้ ซึ่งถือเป็นกระท้อนที่มีคุณภาพมากที่สุดในพื้นที่ภาคกลาง และน่าจะเป็นพื้นที่ ที่ดีที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้ ซึ่งที่นี่กระท้อนเริ่มออกผลแล้วนะครับ มีวางจำหน่ายกันจำนวนหลายร้านหลายสวน
ไม่ค่อย
ซึ่งใครผ่านไปผ่านมาสามารถแวะซื้อแวะชิมกันได้นะครับ ว่ากระท้อนของลพบุรีอร่อยจริงหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามได้รับการการันตีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นกระท้อนที่อร่อยที่สุด
ตามนี้เลย
และได้รับการรับรองมาตรฐานแล้วแวะซื้อแวะชิมอุดหนุนกันได้นะครับ ที่บริเวณริมถนนสายลพบุรีบ้านแพรกนะครับ ตั้งแต่ช่วงของตำบลโพก็ต้นไปถึงตะลุงนะครับ